คุณเคยสงสัยไหมล่ะคะว่าทำไมตะไคร้หอมเนี่ยที่เราเห็นที่มันเป็นขวดสเปรย์ไล่ยุงไล่แมลงต่างๆเนี่ยมันทานได้ไหมหรือว่ามันชื่อมันก็คล้ายต้นตะไคร้ตะไคร้หอมกับตะไคร้บ้านตะไคร้แกงเงี้ยแล้วมันกินได้จริงหรือเปล่าวันนี้หลิงหลิงมีคำตอบค่ะ ค่ะหลิงหลิงจากเพจสวนแดงจินดานะคะ วันนี้นะคะหลิงจะมาพูดเกี่ยวกับต้นตะไคร้นะคะ ตะไคร้นะคะที่เราเอามาใช้ไล่แมลงต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราใช้เราจะใช้น้ำมันหอมระเหยของเขานะคะ เพราะกลิ่นตะไคร้หอมเนี่ยมันหอมกว่าตะไคร้บ้านตะไคร้ที่เรามาทำแกงทำกับข้าวนะคะ มากถึง สองถึงสาม เท่าเลยด้วยกันส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมเอาตะไคร้หอมนะคะ มาสกัดนะคะ เอาน้ำมันหอมระเหยเนี่ยไปไล่แมลงทำสเปรย์ฉีดยุง ส่วนใหญ่จะเอามาไล่พวกแมลงอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะคะ แล้วมีลูกค้านะคะถามหลิงว่าแล้วมันกินได้ไหม ปกติแล้วสมุนสรรพคุณของตะไคร้หอมนะคะ เขาก็จะช่วยขับลมคุณจะคล้ายๆกับตะไคร้หอมนะคะ แต่ แต่ว่าน้ำมันหอมระเหยของมันเนี่ยมีฤทธิ์บีบมดลูกนั่นเองค่ะ บีบมดลูกทำให้หญิงที่มีครรภ์นะคะ สามารถแท้งได้นั่นเอง สาธารณสุขเขาก็เลยบัญญัติตะไคร้หอมเนี่ยเป็นยาอันตรายนั่นเอง มันก็เลยเป็นที่มาของตะไคร้หอมนะคะ ที่เขาไม่นิยมรับประทานนั่นเองค่ะ ส่วนลักษณะของเขานะคะก็คล้ายๆกับตะไคร้แกงเลยค่ะ เขาจะมีต้นที่ เขาจะเป็นกอนะคะ ถ้าอายุนานก็จะเป็นกอที่ค่อนข้างจะแตกกอเป็น กอใหญ่นะคะ เสร็จแล้วดูความแตกต่างของเขานะคะ ก็คือดูจากก้านนะคะ ก้านของเขาเนี่ยจะมีความใหญ่กว่านะคะ แล้วก็เป็นก้านที่ออกจะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนตะไคร้แกงเนี่ยก้านจะเป็นสีขาวนะคะ ที่เอามาทำกับข้าวนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างนะคะ ได้รู้เคล็ดลับ ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตะไคร้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับหลิงหลิงได้นะคะ วันนี้หลิงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย